สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ทรายจะมาสอนเพื่อนๆเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่มัน ping น้อยๆนะคะ ให้เหมาะกับสถานที่ที่เราเล่นอยู่ หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเราสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่จะเล่นได้นะคะ โดยเพื่อนๆสามารถทำได้โดยการกดที่เมนูที่เป็น สาม ขีดตรงนี้ แล้วก็มาที่ฟันเฟืองและ settings นะคะ จากนั้นมาตรงตัวนี้ที่เป็นฟันเฟืองอีกทีหัวข้อเกมนะคะ ตรงนี้ language and region matchmaking region เนี่ย มันคือการเลือกโซนเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไปทำการเล่นนะคะ เราสามารถไปเซิร์ฟไหนก็ได้บนโลกนะคะ ผ่านการเลือกตรงนี้แม้ว่าตัวเราจะอยู่ประเทศไทยก็ตาม เพื่อนๆเวลาเลือกนะคะ ให้ดูเซิร์ฟเวอร์ที่มันใกล้ที่สุดนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย มันก็จะมีการเลือก auto ด้วยส่วนมากหลายๆคนที่เจอ ping เยอะเพราะไปเลือก auto นะคะ บางคน auto แล้วมันไป Middle East บ้าง auto แล้วก็มันไปเอ่อบราซิลหรือว่าโอเชียเนีย มันทำให้เราอยู่ไกลจากเซิร์ฟเวอร์ที่มันตั้งอยู่ จึงทำให้ ping เยอะเพื่อนๆก็เลือกมาเป็นเอเชียนะคะ สมมุติว่าตอนแรกเพื่อนๆเลือกเป็น auto นะ เดี๋ยวทรายขอปรับเป็น auto แป๊บนึงอ่ะ ปรับเป็นแล้วก็กดกด apply ก่อนนะคะ auto เนี่ยบางทีมันเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ ping น้อยที่สุดให้ บางทีมันก็ข้ามไปเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง ping มันแบบเยอะมาก เพราะว่าเราอยู่ไกลกันมากๆ ดังนั้นทรายแนะนำนะคะว่าเวลาที่เลือกเซิร์ฟเนี่ยให้เลือกเป็นเอเชียนะคะ หรือถ้าใครอยู่ที่อื่นก็ให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใกล้ตัวเองที่สุดนะคะ เพื่อที่ ping จะได้น้อยลง ทีนี้พอเลือกเป็นเอเชียแล้วกด apply อีกหนึ่งทีนะคะ กด apply ปุ๊บมันก็จะเป็นการตั้งค่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่กด apply เนี่ยมันก็จะเด้งกลับไปหน้าที่เพื่อนๆเอ่อเด้งกลับไปการตั้งค่าที่เพื่อนๆตั้งไว้ตอนแรกนะคะ เนี่ยดูนะคะเอเชีย เก้าสิบแปด Middle East แม้ว่าจะไม่ไกลจากเรามากมั้งนะมั้งนะ ยังตั้ง สองร้อย กว่านะคะโอเชียเนียนี่คือยังใกล้กว่า เหมือนกับว่าเอ่อโอเชียเนียเนี่ยมันเคยอยู่ที่สิงคโปร์มั้ง แล้วก็ต่อมาเซิร์ฟซีมันหาย มันก็เลยเอาไปตั้งเป็นโอเชียเนียแทน แต่เราก็จะได้ไปเล่นที่เซิร์ฟเอเชีย ซึ่งตัวเซิร์ฟตั้งอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ping ก็เลยเหลือประมาณนี้ทำให้หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมไปสู้กับไอ้คนเนี้ย แล้วแบบดูมันเอาบิวของเราไปได้ มัน สร้างทับเราได้ตลอดเลย แล้วก็เวลายิงเนี่ย เรายิง ping แบบบางทีมันไม่ค่อยโดน หรือโดนก็โดนเบามาก ก็เป็นเพราะว่าค่า ping เนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้พยายามเลือกเซิร์ฟเอเชีย เพราะว่าจะเสียเปรียบผู้เล่นคนอื่นน้อยที่สุดนะคะ แม้ว่าจะยังเสียเปรียบผู้เล่นจากญี่ปุ่นมากกว่าก็ตามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วย support ทรายให้สามารถทำคอนเทนต์ Fortnite ต่อไปได้นานๆ ก็สามารถ donate มายัง True Money Wallet Prompt Pay หรือสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือน และถ้าใครมีปัญหาในเกม Fortnite หรือต้องการความช่วยเหลือสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป หรือว่าจะไปแชทหาที่เพจ Beauty and the Bed ใน Facebook ก็ได้นะคะทรายขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ